โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเขียนในเกม LostMiner นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำตามคำขออีกแล้วนั่นก็คือสอนเปลี่ยนสกินนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะง่ายมาก เพราะฉะนั้นเราจะทำการไปแบบรวบรัดรวดเร็วแล้วก็รีบร้อนเลยนะครับ ก็โอเค ก็การเปลี่ยนสกินเนี่ยมี 2 แบบใหญ่ๆ ก็คือเปลี่ยนก่อนเข้าเซิร์ฟกับเปลี่ยนหลังเข้าเซิร์ฟไปแล้วนะ ซึ่งการ 2 วิธีนี้มันก็เหมือนกันแทบทุกอย่างเลยนะ ก็ขั้นแรกนะ ถ้าจะเปลี่ยนก่อนเข้าเซิร์ฟก็กดไปที่ฟันเฟืองนะปุ๊บแล้วก็เห็นไหมคำว่าสกินนะ ตัวบักเอกเลย ก็กดสกินเข้าไป แล้วก็เลื่อนได้เลยนะ โดยวิธีปลดล็อกสกินก็ใช้วิธีการดูโฆษณาเอานั่นเองครับ ก็มีหลายสกินนะ แต่ว่าผมยังปลดล็อกไปนิดเดียว แล้วก็ชอบแบบ original ไงก็เลยไม่เปลี่ยน โอเค ก็ต่อมานะเป็นวิธีการเปลี่ยนในเซิร์ฟนั่นก็เข้ามาสักเซิร์ฟหนึ่งแล้วกันเอาเป็นเซิร์ฟนี้แล้วกัน ก็คือเซิร์ฟส่วนตัวผมส่วนตัวเหรอวะเซิร์ฟไอเซิร์ฟที่เล่นคนเดียวอ่ะเออนั่นแหละ ซึ่งไม่ได้เล่นเพิ่มเลย ก็วิธีนะครับกดไปที่ A 3จุดเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็กดไปที่ pause เนี่ยปุ่ม pause แล้วกดoption แล้วก็เหมือนเดิมครับกดสกิน แล้วก็เลื่อนๆได้เลย ประมาณนี้ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ